นี่หัวหอมเข้ากระเป๋าไปเลยนะ ไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงลูกสาวไปเร็วนะคะเข้าไปเร็วนะคะ
ไหนใครจะพาพี่หัวหอมไปหาคุณหมอ
บอส
เนี่ยพี่หัวหอมเขาเริ่มกลัวแล้ว
มันกลัวแบบนี้ มันหอมเริ่มกลัวคุณหมอแล้วอ่ะ
อุณหภูมิปกตินะคะ
นี
เดี๋ยวตร่วจร่างกายกัน
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
หัวหอมครับมานี่เร็ววันนี้หัวหอมจะต้องไปฉีดวัคซีนนะครับโอ้ยตายแล้วพี่พอดกอดหัวหอมแน่นจังเลย <laughs> เด็กๆวันนี้พวกเราจะต้องพาพี่หัวหอมไปหาหมอกันนะครับ
จริงเหรอมามะ
วันนี้พี่หัวหอมมันจะได้ฉีดยาด้วยนะ เอ้าพี่โฟกเกิดอะไรขึ้นกับฟันพี่โฟกอะ
พี่โฟล์คฟันหลุดแล้วอีกด้านนึงกำลังหลุดครับ
โอ้ยพี่โฟกตอนนี้เป็นเด็กฟันหล่อไปแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องเขินเดี๋ยวมันก็ขึ้นใช่ไหมพี่เฟียส โอ้พี่หัวหอมไปซ่อนอยู่ใต้โซฟานี่เอง อะอยู่ไหนเนี่ยพอนเห็นเป้า หัวหอมออกมาเร็วเราจะต้องไปหาคุณหมอแล้วนะ นี่หัวหอมเข้ากระเป๋าไปเลยนะนี่ใส่กระเป๋าไปเลย ไปแล้วไปแล้วโอเค ไปเด็กๆพร้อมไปยัง
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะกันเลยได้ ไปดีแล้วเราไปโรงพยาบาลนะ พี่โฟกแกนั่งรถเต่าไปนะพี่โฟกแกนั่งรถเต่าไปเพราะว่าหัวยังไม่เคยนั่งรถเต่ากันเลย ไปกันเลย นี่ไงรถเต่า
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนใจเย็นๆค่อยๆเข้าไป
เย่เย่ พ่อใส่เกงใน
อะไรนะ
ใส่เกงใน
โอ้พี่พอสอย่าไปบอกเพื่อนๆสิว่าเราใส่กางเกงในตอนนี้เราเลิกแพมเพิร์สแล้วใช่เป้า
บาบาใส่เกงเกงเกง
ยังไงสวัสดีเพื่อนๆ <laughs> หัวหอมนั่งเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
มันเป็นแผลด้วย
เอ้าพี่มอสเป็นแผลตรงไหน
ตรงปาก
อ๋อตรงคางใช่ไหมที่วันนั้นไปล้มอยู่ที่พัทยาใช่เปล่า
โอ้อะก็ตกลงไปเลย
โอ้ได้เย็บเลยใช่ไหม
ก็เย็บเลย
อ๋อคุณหมอเย็บกี่เข็ม
2 เข็ม
2 เข็มไม่ใช่วันนั้นอ่ะเย็บไป6 เข็มเลยนะ แล้วร้องไห้ไหม
ไม่ร้องไห้ด้วย
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากเพราะ ที่พันไม่ร้องไห้ด้วย
พี่หัวหอมเป็นยังไงบ้างครับโอ้ยนั่งเรียบร้อยน่ารักมากพี่หัวหอมไม่ต้องกลัวนะคุณหมอเขาฉีดยาแป๊บเดียวนะเจ็บแป๊บเดียวเหมือนมดกัดเลยนะ เด็กๆ ตอนนี้ใกล้ถึงคลินิกคุณหมอแล้วนะ เฮ้ยตื่นเต้นแทนหัวหอมจังเลยอ่ะ ตอนนี้เราถึงโรงพยาบาลสัตว์ดีนาแล้วนะครับ
ไปเร็วนะคะเข้าไปเร็วนะคะ
ไหนใครจะพาพี่หัวหอมไปหาคุณหมอ
โอ๊ย
มาเด็กๆลงมาเลย
มามา
อะไรพี่ฮอตเจอตัวอะไร โอ้ยมีลูกหมาชิวาว่าหรือเปล่าอยู่ตรงนี้เหรอ
มามาครับมามา
ไม่ใช่ของจริงนะเนี่ย
มามาครับพี่ มันจับได้
ของหัวหอมแล้ว
อะไรอ่ะ
ข้างใน
อะไรเจออะไร
ว้ายว้ายว้ายมา วันนั้นคือที่ว่า
ไม่ใช่แล้วอย่าเอามือไปแหย่เขานะคะตัวนี้อะไรเนี่ยน้องอะไรนะเขากำลังรอรักษาอยู่ใช่ปะ
น้อง ตาคงอยู่
อ๋อเขากำลังตัดผมอยู่เหรอดูดิยังไงดูพี่คนนั้นเขากำลังตัดผมอยู่อ่ะ
พี่อะมะ
โอ้ขนเยอะมากดูดิครับว้าว
นี่มาของเราเลยล่ะ
ใช่อันนี้เหมือนของเราเลยใช่ไหมเป็นบ้านน้องหมาเหรอเป็นกรงน้องหมาใช่ไหมเอาไว้เดินทางนะ
ใช่ กินจัง
อะไร
พี่เขาอยากกินอ่ะ
เฮ้ยพี่โฟกอันนี้มันอาหารหมานะไม่ใช่อาหารของเด็กนะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอาหารแมวเราเลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงแมว
อาหารแมว
นี่อันนี้ก็อาหารแมวหมดเลยไหนอะขนมของน้องหมา
อันนี้นี่ไงแม่ของขนมของหมาพ่อเจอแล้ว
พี่พอว่าอันนี้หัวหอมเขากินได้หรือเปล่า
ได้
เด็กๆมาดูอันนี้ดิอันนี้คืออะไรเนี่ย
ของคน
ไข่ห่อชีสเหรอไข่ห่อเบคอน
อันนี้ของคน
เหมือนของคนเลย น่ารักมาก
เฮ้ยอันนี้ของคนไม่ใช่หรอ
พี่โฟว่าหัวหอมกินได้ไหมมันจะเหนียวไปเปล่า
ไม่อันนี้คือของ
หัวหอมแค่3 เดือนเองจะเคี้ยวได้ไหมนะ
เดี๋ยวไม่ได้
เคี้ยวไม่ได้หรอ
ใช่
ฟันยังเล็กอยู่ใช่ปะ
มันยังเล็กอยู่
เดี๋ยวให้พี่พอสอุ้มพี่หัวหอมไปหาคุณหมอนะครับเฮ้ยพี่หัวหอม อดทนนิดนึงนะตัวสั่นว่ากลัวคุณหมอหรือว่ากลัวพี่พอสอุ้มกันแน่เนี่ยฮะ
พี่หัวหอมตัวสั่นหัวหอมตัวสั่น มันกลัวแบบนี้
เนี่ยพี่หัวหอมเขาเริ่มกลัวแล้วอุ้ย
ของเริ่ม
มาบอกเขาหน่อยบอกว่าไม่ต้องกลัวนะมาเดี๋ยวเราพาพี่หัวหอมไปชั่งน้ำหนักกันนะครับ
เย้
น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
80 80
พี่พอสให้กำลังใจพี่หัวหอมหน่อยนะ
หอมเริ่มกลัวคุณหมอแล้วอ่ะ
พี่พอสกลัวไหมเวลาพี่พอสไปหาคุณหมอกลัวเป้า
ไม่กลัว
โอ้ดูดิพี่หัวหอมตัวสั่นหมดเลยอ่ะ พี่เฟสตกใจหมาตัวใหญ่ใช่ไหม ดูเห็นไหมมีพี่หมามาให้กำลังใจเพื่อนเขาไม่สบาย พี่พอสดูดิ
หมาตัวนี้จับได้เปล่าเห็นไหมมันนั่งได้ด้วยเชีย
อ้าวเห็นไหมเขานั่งเรียบร้อยแล้วพี่พอสนั่งเรียบร้อยหรือยัง เอาไม่ใช่ไปนั่งขี้คนสิครับ
ตรงนี้นั่งได้เปล่าหอมใจเย็นนะไม่ต้องกลัวนะ
ยังไงนะมาแล้วอะยื่นให้พี่หัวหอมกินเลย
นั่นนั่นเด้
กินไหม
เดี๋ยวก็หมด
กินไหมหมดไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยว หอมกินอยู่ หอมกินอยู่ขอกินไหม หอมกินอยู่หอมกินเยอะมาก
ไปได้ถึงเวลาพี่หัวหอมฉีดแล้วนะ
เดี๋ยว ใช่ไหม ใส่นี่เนี่ย
ให้กำลังใจหัวหอมด้วยนะ นี่ไงนี่ไง
หอมมันเริ่มกลัวแล้วอ่ะ
อ๋อเริ่มกลัวคุณหมอบอกพี่หัวหอมด้วยนะไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่กลัวหรอกแป๊บเดียว อุณหภูมิปกตินะคะ
นี
เดี๋ยวเราตรว่จร่างกายกัน
อันนี้คุณหมอตรวจพี่หัวหอมก่อนนะ นี
หัวเด็กกลมเนาะ
่ เห็นไหมเห็นไหม
ทำไมหัวหอมตัวสั่นมันเป็นอะไรไหม
<laughs> เด็กๆ ตอนนี้พี่หัวหอมฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บเป้า <laughs> พี่หัวหอมเข้าไปในบ้านนะครับ
มา
เด็กๆ ตอนนี้พี่หัวหอมก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้มา ดูรถดิ ดูรถดิ
อะไรอะไรอะไร
รถในป่า รถในป่าเพื่อนมาหมดเลยอ่ะ เอาป๊าไฟเขียวไป
อ้าวพี่ป๊าไฟเขียวไปได้แล้วนะ
อากินป๊าหยุด ก็หยุด ป๊าไฟแดงหยุด
เอาเฟียงไฟเขียวอยู่เร็วๆรีบไปเร็วเด็กๆ
เอาป๊าไฟแดงไปเหรอ
ไฟแดงไงต้องหยุดแต่ไฟเขียวอ่ะไปได้
ไฟเหลืองก็ต้องหยุด
ไฟเหลืองก็ต้องเตรียมตัวไป
ไฟ เตรียมตัวไปขึ้นไปเลยให้ดู
เด็กๆตอนนี้เราถึงปั๊มน้ำมันกันแล้วนะคะเราจะมาเติมน้ำมันนะนี่ดูดิดูถังน้ำมันเห็นเป้าพี่เฟียส
มันจะตกตรง
โอ้ป๊าป๊าจะเติมสีไหนนะดูดิ ป๊าป๊าเติมน้ำมันอยู่หน้ารถเราเลยนะเนี่ยป๊าป๊าเลือกสีเหลืองนั่นก็คือเบนซินนะเพื่อน
ป้าเติม เอาไป เป็นสีเหลือง
ๆนี่ไงเขาเติมอยู่หน้ากระบะรถเราเลยอ่ะเห็นเป้า เฮ้ย
ครับไม่เติมอยู่ตรงนี้เหรอ
เขาไม่เติมด้านข้างรถของเรามันเป็นรถคุณปู่รถโบราณนะ
ใช่เหรอ
เขาต้องเติมอยู่ด้านหน้าเท่เป้าเท่ไหมพี่เฟียส
ไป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  หอมหายแล้วเหรอ
พี่หัวหอมโดนฉีดตรงไหนอะเมื่อกี้เนี่ย
ต้องตูด
ตรงตูดเลยเหรอ
ใช่
โอ้หน้าตุ่มตาดจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถอะไรดูหมาดูดิ